มันเป็นรถที่มีภาพลักษณ์ดีในการขับขี่ เป็นซีรีส์สาม Plug-in Hybrid ที่อยู่ในช่วงปลายอายุแล้ว แรงได้ประหยัดได้ในคันเดียว ถ้าคุณกำลังสนใจรถรุ่นนี้ เดี๋ยวเราไปชมกัน สวัสดีครับ ผมวิทูลจาก Drive Motoring ครับ วันนี้ผมก็อยู่กับ BMW สามสามศูนย์ อี M Sport LCI นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัว Minor Change ครั้งสุดท้ายสำหรับเจ้า บี เอ็ม สามสามศูนย์ อี แล้ว ส่วนรายละเอียดของรถรุ่นนี้ขับแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เริ่มต้นเดี๋ยวเรามาดูที่รูปโฉมภายนอกกันก่อนนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นแบบ แอล อี ดี ที่มีการปรับแสงแบบอัตโนมัติ แล้วก็มีการลดแสงเป็นช่วงเป็นจังหวะได้นะ อันนี้ถือว่าดีและไฮเทคนะครับ ถัดมาอ่าอันนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็มีช่องดักลมนะ อันนี้มีช่องดักลมของแท้นะครับ ไม่ได้ทำหลอกขึ้นมาเพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะ กระจังหน้าครับก็ยังเป็นลักษณะสไตล์ บี เอ็ม นะ ก็เป็นแนวไตคู่นะครับ แล้วก็ช่องรับลมตรงนี้นะครับ ก็มีการเปิดปิดแบบอัตโนมัตินะ ด้านล่างนะครับ แผงดักลมด้านล่างก็มีการเปิดปิดแบบอัตโนมัติเช่นกันนะครับในส่วนของโลโก้นะ ก็จะมีขอบสีฟ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแสดงถึงความเป็น Plug-in Hybrid ด้วยนะ ไฟหน้าเสริมอีกนิดนะครับ มีการออกแบบแบบชาญฉลาดนะ แม้ว่าจะเป็นไฟหน้ากรอบยาวแบบนี้นะ แต่เขาก็ยังออกแบบภายในให้เป็นลักษณะเหมือนไฟคู่นะครับ เพื่อให้เป็นกลิ่นอายของ บี เอ็ม อย่างที่เราคุ้นเคยกันนะ มาดูด้านข้างนะ เห็นไหมครับว่าด้านข้างนี่ก็ยังมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับ เซ็นเซอร์รอบคันเลยนะ และนี่ก็เป็นล้อแม็ก M นะครับ ขนาด สิบเก้า นิ้วนะ รัดด้วยยาง สองสองห้าทับสี่สิบ นะครับ อาร์ สิบเก้า อาร์ เบรก M นะครับ จุดนี้ก็จะพบกับโลโก้ M นะครับ แล้วก็จะเป็นตำแหน่งของที่ชาร์จไฟแบบ เอ ซี นะ จุดชาร์จไฟอยู่ตรงนี้นะครับ ไล่มากระจกมองข้างนะ ก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็มีกล้อง ลักษณะนี้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแน่นอนนะครับ การปลดล็อกประตูและการเปิดนะครับ การล็อกนะครับ กดที่ตรงนี้นะครับ ส่วนการปลดล็อกก็มือสอดแล้วก็เปิดปลดล็อกได้เลย ในส่วนของหลังคาก็จะมีสลูปแบบกระจกมาให้นะ ตืดไล่มาด้านข้างอ่า สังเกตว่าการเล่นสีนะครับเขาก็จะเล่น สีดำตัดกับตัวรถนะ แล้วก็มือเปิดเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ในส่วนของล้อหลังนะครับ ล้อหลังก็มากับ ล้อขนาด สิบเก้า เช่นกันนะครับ แต่ยางไม่เท่านะ ยางหลังจะใหญ่กว่า ยางหน้านะครับ ยางหลังจะมาไซส์ขนาด สองห้าห้าทับสามห้า นะครับ อาร์ สิบเก้า ก็จะมีหน้ากว้างกว่านะ ส่วนเบรกหลังก็เป็น จานแบบมี ร่องระบายความร้อนด้วยนะครับ อันนี้เป็นจานขนาดใหญ่เลยนะ อ่า ไล่มาในส่วนของด้านท้าย ด้านท้ายก็จะเป็นดีไซน์ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ เดี๋ยวดูจากด้านบนก่อน ด้านบน จุดนี้ก็จะเป็นเสาอากาศนะครับ ไม่ได้เป็นแนวครีบฉลามละ แต่จะเป็นตัวนูนๆยื่นขึ้นมา และตรงนี้ก็จะเป็นสปอยเลอร์เล็กๆนะครับ lip spoiler ไซส์เล็กๆ จุ๋มจิ๋ม สีดำตัดกับตัวรถค่อนข้างดี แล้วก็ดูสปอร์ตแบบมินิมอลนะครับ อันนี้ดีอยู่นะ ดีไซน์ดี ในส่วนของด้านล่างนะครับ เป็นท่อคู่ออกสองข้างนะ อ่า ฝากระโปรงหลังเปิดปุ๊บ ฝากระโปรงหลังแบบเปิดแบบไฟฟ้านะครับ อันนี้เรามีการเดินทางนะ เราก็มีใส่กระเป๋าเดินทางมาด้วยนะครับ นี่ หน้าตาของที่เก็บของประมาณนี้ อันนี้เขาให้สายชาร์จฉุกเฉินมาให้ด้วยนะครับ การดีไซน์อย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือนี่ เขาเล่นระดับ ของ แผงด้านหลังนะครับนี่ ตรงนี้มันก็จะมีความเว้าลงมาตืดนะครับ แต่ว่าเราดึงขึ้นปุ๊บ อ่า มันก็จะเป็น ระดับเดียวกันนะครับ ส่วนถ้าเราเปิดปุ๊บ มันก็จะเป็นที่เก็บของอีกหนึ่งชั้นนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นที่เขาทำเป็นสัดส่วนดีนะ โอเค ปุ่มปิดนะครับก็จะมีทั้งปุ่มปิดธรรมดาแล้วก็แบบปุ่มแบบล็อกนะ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับสมกับรถระดับ luxury แบบนี้นะ ด้านข้างนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นที่เปิดฝาถังน้ำมัน อันนี้กดไม่ออกก็แสดงว่าจะต้องใช้ตัวเปิดจากภายในรถนะครับ หน้าตาภายนอกคร่าวๆนะของเจ้า BMW สามสามศูนย์ อี M Sport LCI ตัวล่าสุด ก็เป็นประมาณนี้นะครับเข้าไปดูห้องโดยสารกันครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของ เบาะคู่หน้านะ เบาะเป็นแบบ ปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็จะมี บีบด้านข้างให้ด้วยอ่าอันนี้ปรับปีกด้านข้างให้โอบกระชับอันนี้ดีนะครับแล้วก็มี support หลังมาอันนี้ถือว่าดีเลยทีเดียวอ่า นี่ เพจ M นะครับสำหรับกันรอยนะอันนี้ก็สวยงามนะครับ อันนี้เผื่อใครไม่เคยดูเลยนะอันนี้จะเป็นสเปคของลมยางนะครับดูได้จากตรงนี้นะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรหัสของตัวถังนะครับอ่าอันนี้ให้ดูกันคร่าวๆนะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของแผงประตู โอเคมีเบาะไฟฟ้านะครับมี memory ให้สองจุดนะเซตหนึ่ง สอง สองตำแหน่งนะครับแล้วก็ปรับ กระจกอยู่ตรงนี้นะปลดล็อกเปิดล็อกประตูอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ เปิด ฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้และตรงนี้ปุ่มเปิดท้ายรถนะครับ อ่ะ จุดไล่มาอีกหนึ่งนี่ เบลนะครับอันนี้ถือว่ามีลูกเล่นนะมีเดินด้ายสามสีมาให้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นในตัว M Sport LCI ตัวล่าสุดนะ โอเค เข้ามา ในห้องโดยสารนี่หน้าตาของเรือนไมล์นะครับ หรือ จอยาวนะ อันนี้ถือว่าให้ความไฮเทคทันสมัยเพิ่มมากขึ้นนะครับ ไล่มาตรงกลางนี่เป็นปุ่ม Start อยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราลองกดปุ่ม Start แล้วดูความเปลี่ยนแปลงที่หน้าจอดูซิ อ่า จอนะครับสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายได้นะครับ เรือนไมล์ตรงนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบไปตามโหมดการขับขี่แล้วก็มีการปรับโหมดที่เราเลือกสรรเองได้ด้วยนะครับ Heads Up Display ก็มีมาให้นะครับสะท้อนกับกระจกตรงนี้อาจจะแสงแดดแดดแรงครับอาจจะมองไม่เห็นนะ หน้าตานี่ผมชอบมากเลยอะพวงมาลัย M นะครับ วงอวบอิ่มจับกระชับมือมากๆ แล้วก็มีปุ่ม multifunction มาแบบเต็มๆนะครับ แต่ว่าวงพวงมาลัยเนี่ยไม่ได้เดินด้ายสามสีมาให้นะอ่า มีแต่วงที่อวบอิ่มจับกระชับมานะครับ และนี่ก็จะเป็นการดีไซน์ของ ด้านหน้าของตัวรถนะ วัสดุ ดีตามสไตล์ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ นี่ถ้าเราเห็นนะครับแสง นะครับมี Ambient Light มาให้ด้วย นะ ไล่ดูสิ่งที่ผมชอบและไม่ชอบในจุดเดียวกันคือ ช่องแอร์ครับมันเป็นแบบปรับมืออันนี้ดีนะ ปรับง่ายแต่ ตำแหน่ง ของ ทิศทางลมมันไม่ค่อยโดนใจผมสักเท่าไหร่นะครับแม้ว่าจะเป็นแบบปรับมือปรับง่ายแล้วก็ตามแต่ว่าในตำแหน่งของทิศทางลม ถือว่ายังไม่ค่อยโดนใจผมเท่าไหร่นะ ไล่ลงมานะครับ ก็จะเป็นปุ่มปรับวอลลุ่มเสียงนะครับ control ได้เล็กน้อยจากตรงนี้ ปุ่มไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะครับใช้งานสะดวกดีส่วนตรงนี้ก็จะมีการเร่ง max นะครับสำหรับระบบปรับอากาศนะแต่ถ้าจะปรับรายละเอียดของระบบปรับอากาศต้องเข้าไปที่หน้าจออย่างเดียวเลยนะครับ อันนี้ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเพราะว่าไปพึ่งหน้าจอเยอะๆมันเข้าค่อนข้างจะ ซับซ้อนนิดนึงนะครับแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ตัวนี้เท่าที่ผมลองหรือว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู ยุคใหม่ๆเนี่ยการเข้าฟังก์ชันเนี่ย มันยังค่อนข้างมีความ ซับซ้อนอยู่นะครับคือต้องใช้เวลาในการศึกษาและทำความคุ้นเคยกันสักพักหนึ่งแหละมันอยากให้ทำฟังก์ชันที่มันง่ายกว่านี้นะฮะ อ่ะไล่ลงมาอีกนะ อันนี้ ฝาปิดเรียบร้อยดีนะครับ เปิดมาปุ๊บก็จะเป็นช่องวางแก้วสองช่องแล้วก็มี Wireless Charger อยู่ตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้ มีช่อง ยู เอส บี แบบ Type A มาให้หนึ่งช่องนะครับ ถัดมา ก็จะเป็นปุ่มปรับนะครับตัว เลือกฟังก์ชันการทำงานต่างๆปรับได้จากตรงนี้เช่นกันนอกจากตรงพวงมาลัยแล้วก็ปรับได้จากตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวเกียร์นะครับตำแหน่งการเข้าเกียร์อยู่ตรงนี้นะเป็นเกียร์แบบไฟฟ้าแล้วถ้าจะเข้า P ใช้แบบกดปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่ม Start Stop อยู่ตรงนี้นะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมต่างๆของรถยนต์นะครับโหมดการขับขี่สามารถเลือกได้นะ Sport Hybrid หรือว่าจะเป็น Electric นะ Auto Brake Hold อยู่ตรงนี้เบรกไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับไล่มา ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่เท้าแขนนะครับ เปิดมาก็จะเป็นที่เก็บของเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ ยู เอส บี แบบ Type C อีกหนึ่งช่องนะ กระจกมองหลังนะครับแน่นอนว่าก็จะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะเดี๋ยวดู ม่านบังแดดด้านข้างอ่ามีกระจกมีไฟมาให้เรียบร้อยอันนี้สอบผ่านนะครับสาวๆชอบแน่นอนแล้วก็ ด้านคนขับ เป็นกระจกและมีไฟอัตโนมัติเช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ปุ่ม เอส โอ เอส ขอความช่วยเหลือนะครับกดตรงนี้นะแล้วก็จะมี สลูปมาให้นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับห้องโดยสารทางด้านหน้านะ เดี๋ยวไงไปดูห้องโดยสารทางด้านหลังกันอีกทีครับ สำหรับห้องโดยสารทางด้านหลังนะเข้ามานั่งนี่ผมปรับเบาะในตำแหน่งที่ผมขับนะครับ เริ่มจากพื้นที่วางขาก่อนเลยเล็กรูมมีพื้นที่ให้เหลือเฟือนะครับสำหรับผมเนี่ยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะก็พื้นที่เหลือเฟือนะครับแล้วก็สามารถสอดปลายเท้าเข้าไปใต้เบาะหน้าได้ด้วยนะ ตัวเบาะรองนั่ง ถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีเลยนะครับมีความยาวรับกับต้นขาได้แบบเต็มๆแล้วก็มีความสูง ขนาดดีเลยนะนั่งแล้วขาไม่ต้องชันเข่าไม่ไม่ลอยนะครับอันนี้ถือว่าออกแบบเบาะรองนั่งมาได้เป็นอย่างดีส่วนองศาพนักพิง องศาพนักพิงสำหรับผมผมให้อยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับ แล้วก็ความนุ่มแน่นของเบาะก็อยู่ในเกณฑ์ดีครับไม่นุ่มจนรู้สึกยวบยาบนะแล้วก็ไม่แข็งจนรู้สึกแข็งกระด้างนั่งไม่สบายนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรา นั่งสบาย ความแข็งระดับนี้ผมว่านั่งเดินทางไกลยาวๆก็นั่งสบายครับ องศาเบาะ องศาการนั่งทุกอย่างผมว่า อยู่ในเกณฑ์ดีเลย ตรงกลางดึงที่เท้าแขนออกมาตำแหน่งที่เท้าแขน สำหรับผมนะให้อยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับเปิดมาที่เท้าแขนกลางก็จะมีช่องวางแก้วสองช่องนะครับ ในส่วนของด้านหลังเบาะไม่มีช่องเสียบเอกสารให้นะแต่ว่าตรงคอนโซลกลางนะครับก็จะมีช่องแอร์ให้สองช่องแล้วก็จะมีตัวปรับอากาศแยกมาอ่ะอันนี้แยกโซนมาเลยนะครับสามารถปรับ บวกลบองศาได้เองนะบวกลบอุณหภูมิได้เองนะครับแล้วก็มีช่อง ยู เอส บี แบบ Type C มาให้อีกสองช่อง เนื้อที่ Headroom อ่าสำหรับเนื้อที่เหนือศีรษะอันนี้ผมพิง พิงเลยนะครับ เหลือพื้นที่ประมาณสัก สามนิ้วกว่าๆนะก็นั่งหัวไม่ติดผมว่าโดยรวมพื้นที่ห้องโดยสารทางด้านหลังของเจ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสามศูนย์ อี ตัวนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นั่งสบายนะครับถ้านั่งสองคนนี่สบายมากๆแต่ถ้านั่งสามคนตัวไม่ใหญ่มากผมว่าก็ อาศัยไว้วานได้อยู่นะแต่ว่าคนกลางจะลำบากนิดนึงเพราะว่ามีอุโมงค์เกียร์สูง ขึ้นมานะครับก็อาจจะลำบากในเรื่องพื้นที่วางขานิดนึง นะแต่โดยรวมๆถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับสำหรับพื้นที่ด้านหลังของเจ้า บี เอ็ม สามสามศูนย์ อี นะ สำหรับ BMW สามสามศูนย์ อี M Sport LCI ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ Minor Change ครั้งที่ สอง แล้ว ก็เป็นการ Minor Change ครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนจะเปลี่ยนมา Model Change นะ โดยรถคันนี้นะครับก็มากับสเปคนะครับตามเว็บไซต์ของ BMW Thailand ตามนี้เลยนะครับ บี เอ็ม สามสามศูนย์ อี M Sport นะครับก็มากับเครื่องยนต์เบนซินนะครับ แล้วก็พ่วงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นระบบ Plug-in Hybrid นะครับ โดยให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้านะครับ ขับเคลื่อนล้อหลังนะ โดยในส่วนของเกียร์นะครับ ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ แปด สปีดนะครับ เป็น Sport Steptronic นะ ในส่วนของกำลังของเครื่องยนต์ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับ แล้วก็ในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้านะ อันนี้ถ้าแยกกำลังของเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าออกมานะครับ ในส่วนของการชาร์จแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่ตัวนี้เขาก็ให้มากับขนาด สิบเก้าจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ชาร์จ เอ ซี กำลังสูงสุด สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะ เขาบอกว่าใช้เวลาชาร์จ ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภายใน สอง ชั่วโมง สิบห้า นาทีนะครับ ในส่วนของสมรรถนะเขาเคลมตัวเลขไว้อัตราเร่ง ศูนย์ถึง ร้อย อยู่ที่ ห้าจุดเก้า วินาที และราคาจำหน่ายนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ สองล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท อ่า ส่วนราคาก็ต้องไปเช็คดูอีกทีนะครับ เพราะว่ารายละเอียดมันอาจจะมีในเรื่องของออปชั่นส่วนลดอื่นๆอีกมากมาย แต่นี่เป็นราคาเริ่มต้นที่แจ้งไว้ในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ BMW ประเทศไทย ในส่วนของการใช้งานนะครับ ต้องบอกว่าวันที่เราไปรับรถมาเนี่ยเขามีการชาร์จไฟ แล้วก็มีการเติมน้ำมันให้แบบเต็มทั้งสองอย่างนะ ในมาตรวัดที่บ่งบอกเอ่อระยะทางที่วิ่งด้วยไฟฟ้านะครับ ก็อยู่ที่ ห้าสิบแปด กิโลเมตรนะครับ ส่วนระยะทางที่วิ่งด้วยน้ำมันก็อยู่ที่ สามร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรนะ อันนี้คือตัวเลขจริงบนหน้าปัดตอนที่เราไปรับรถมานะครับ จากการที่ BMW Thailand เนี่ยมีการเติมไฟและเติมน้ำมันให้แบบเต็มทั้งสองอย่างนะ แต่ในส่วนของข้อมูลบางข้อมูลก็บอกว่าตัวนี้วิ่งด้วยไฟฟ้าได้ร้อยกว่ากิโลนะครับ ร้อยกิโลขึ้นไปนะ ส่วนผมก็ถามใน Google เช็คใน Google ใน Google ก็แจ้งว่าระยะทางวิ่งด้วยไฟฟ้าก็ประมาณ ห้าสิบ กว่ากิโล เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าข้อมูลทางโซเชียลตอนนี้ไม่ฟันธงแล้วกัน แต่ว่าข้อมูลตามจริงที่ผมเจอในตัวรถนะครับ ชาร์จไฟเต็มน้ำมันเต็มเนี่ยก็อยู่ที่นี่แล้วครับไฟฟ้าวิ่งได้ ห้าสิบแปด กิโลเมตร ส่วนน้ำมันอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสาม กิโลเมตร ส่วนในการใช้งานจริงอ่ะผมว่า การวิ่งด้วยน้ำมันเนี่ยมันก็จะมีการยืดหยุ่นตามลักษณะการขับขี่อีกทีหนึ่งครับแต่ส่วนของไฟฟ้าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่เช่นกันแต่ว่ามันจะมีความค่อนข้างตรงกว่าลักษณะของน้ำมัน ลักษณะนิสัยของตัวรถนะครับเริ่มต้นเอาจาก handling ก่อนดีกว่า handling ของพวงมาลัยพวงมาลัยเนี่ย handling ผมชอบนะครับน้ำหนักพวงมาลัยดี ตึงมือมีความคมสูงนะครับก็เป็นสไตล์ บี เอ็ม ความเป็นสปอร์ตที่เราคุ้นเคยกันมานะใครที่เป็นแฟน บี เอ็ม อยู่ก็ยังเป็นสไตล์นิสัยของพวงมาลัยเหมือนเดิมนะครับมีความเฉียบคมน้ำหนักตึงมือกำลังดีมีน้ำหนักหนักประมาณหนึ่งนะส่วนใครชอบไม่ชอบน้ำหนักลองมาขับเองแต่ผมว่าน้ำหนักแบบนี้ลงตัวสำหรับผมบวกกับพวงมาลัย M วงอวบอิ่มแล้วนี่ใช้งานขับชอบครับ feeling ของพวงมาลัยนะแต่ในส่วนของช่วงล่าง นิสัยเขานะครับขับในเมืองขับคานในเมืองขับในซอยช่วงล่างกระด้างนะครับใครที่ชอบความนุ่มนวลใครที่ชอบลักษณะการขับขี่แบบผู้ใหญ่นั่งนิ่มๆไปเรื่อยๆอาจจะไม่ชอบนะเพราะว่าเจ้า สามสามศูนย์ อี เนี่ยมันมาในแนวกระด้างนะครับแล้วก็มีความแข็งมีความสะเทือนให้เรารู้สึกนะและยิ่งขับในเมืองขับในซอยเนี่ยเราจะรู้สึกถึงความกระด้างความแข็งอย่างชัดเจนนะครับส่วนถ้าเรามาวิ่งทางไกลเนี่ยอย่างผมวิ่งอยู่ตอนนี้ครับความเร็วประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงช่วงล่างให้ความสบายดีนะครับซับแรงกระแทกดีให้ความมั่นใจในการขับขี่ดีมากนะครับแล้วก็การยึดเกาะถนนดีการเข้าโค้งดีเลยช่วงล่างมันออกแนวสปอร์ตก็บอกแล้วว่าถ้าคุณเป็นแนวชอบขับขี่นะครับชอบแนวรถแนวสปอร์ตสปอร์ตหรือคุณยังมีจิตใจที่เป็นวัยรุ่นผมว่าแนวนี้น่าจะโดนใจคุณอยู่แต่ถ้าคุณชอบแนวนุ่มๆชอบแนวสไตล์ผู้ใหญ่แบบไปเรื่อยๆนุ่มนวลชวนฝันอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ชอบสไตล์ช่วงล่างของเจ้า สามสามศูนย์ อี นะครับเนื่องจากมันมีความแข็งและความกระด้างให้รู้สึกได้อย่างค่อนข้างจะชัดเจนในช่วงความเร็วต่ำหรือช่วงในการใช้งานในเมืองนะถัดมาในเรื่องของขุมพลัง Plug-in Hybrid กำลัง สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้านะครับการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้า โหมดการทำงานมี สาม โหมดนะครับ มีโหมดสปอร์ตนะครับ มีโหมดไฮบริดแล้วก็มีโหมด electric นะ ก็ electric เนี่ยก็จะใช้ไฟฟ้าแบบ pure ๆนะครับ แต่ขับขี่ทั่วไปก็เป็นโหมดไฮบริดดีกว่า การทำงานทั่วไปครับ รถยนต์ให้สมรรถนะที่ค่อนข้างน่าประทับใจอยู่นะ อัตราเร่งดีนะครับ แล้วก็ สามารถเร่งแซงได้ทันอกทันใจนะแต่ถ้าคุณเท้าหนักมากๆหรือคุณไปติดรถไฟฟ้าที่ มีสองมอเตอร์กำลังแบบ สี่ห้าร้อย แรงม้าคุณก็อาจจะคิดว่าคันนี้ไม่แรงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นคนใช้งานทั่วไปผมว่ากำลังขนาดนี้เกินพอสำหรับการใช้งานแล้วก็สิ่งที่ต้องระวังอย่างหนึ่งนะ ขับขี่เพลินๆเนี่ย คุณอาจจะโดนใบสั่งได้นะครับเพราะว่ารถมันนิ่งแล้วก็การใช้ความเร็วเนี่ยมันเร่งให้คุณแบบว่าไปเนียนๆโดยคุณไม่รู้ตัวแล้วรถมันก็นิ่งเนี่ยคุณเหลือบดู ความเร็วอีกทีมันอาจจะทะลุไปหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบไปแล้วซึ่งผมก็เจออยู่อยู่เป็นบางช่วงนะอันนี้ก็เลยต้องขับแบบระมัดระวังนะครับการใช้งานเนี่ยรถมันนิ่งรถมันขับสบายแล้วก็พอขับเร็วเหมือนไม่เร็วเราก็จะใช้ความเร็วโดยไม่รู้ตัวก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องการใช้ความเร็วอยู่นะแล้วก็ในในช่วงตอนนี้ผมก็ใช้ความเร็วเดินทางประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสิ่งที่เราค้นพบอีกอย่างหนึ่งก็คือความสบายในการขับขี่นะ ท่านั่งของผู้ขับขี่ เนี่ยมันอยู่ในแบบท่านั่งที่สบายนะครับเบาะนั่งนั่งสบายเลยแล้วก็ทรงเบาะสามารถปรับปีกให้โอบกระชับกับลำตัวได้ อันนี้ชอบนะครับถ้านั่งโดยรวมน่ะผมว่าดีเลยแล้วก็ทัศนวิสัยของตัวรถในตำแหน่งผู้ขับขี่ถือว่าดีนะครับ นั่งไกลๆขับไกลๆ น่าจะไม่เมื่อยล้าสักเท่าไหร่นะอันนี้ถือว่า support ค่อนข้างดี นะครับในตำแหน่งของท่านั่ง นะแล้วก็การทำงานของช่วงล่างที่ความเร็วเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยกับการเดินทางไกล ก็ไม่ได้รู้สึกถึงความแข็งสักเท่าไหร่นะครับความกระด้างให้รู้สึก เอ่อเล็กน้อยนะน้อยกว่าช่วงความเร็วต่ำเยอะนะครับแล้วก็ความสบายการซับแรงกระแทกค่อนข้างดีเลยทีเดียวถือว่าเป็นรถที่เดินทางไกลด้วยความเร็วประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยแบบ สบายๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นแล้วก็นิสัยของตัวรถคือถ้าคุณใช้ความเร็ว ก็จะมีการอัตราการบริโภคที่ค่อนข้างดุนิดนึงนะแต่ถ้าคุณใช้ความเร็วต่ำอัตราการบริโภคน้ำมันก็จะตามเท้าคุณลงมาเพราะฉะนั้นอัตราความสิ้นเปลืองเนี่ยอยู่ที่น้ำหนักเท้าคุณเป็นหลักเลยครับลักษณะการขับขี่น้ำหนักเท้าคุณเป็นหลักแต่ว่าถ้าคุณจะคาดหวังให้รถคันนี้ประหยัดมากๆมันก็ไม่ใช่นะนิสัยมันไม่ใช่รถขับขี่ที่ประหยัดมากขนาดนั้นถ้าคุณต้องการให้มันประหยัดนะครับในการใช้งานในชีวิตประจำวันคุณมากๆก็คือ ชาร์จไฟนะ ชาร์จไฟครั้งหนึ่งก็ได้ประมาณสักห้าสิบกว่ากิโลเนี่ยถ้าเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับขับไปทำงานเช้าไปเย็นกลับออฟฟิศเนี่ยผมว่ารัศมีการทำงานก็น่าจะใช้รถอยู่ประมาณนี้ได้อยู่ห้าสิบกว่ากิโลเมตรเครื่องยนต์ก็อาจจะไม่ติดก็อาจจะไม่ต้องใช้น้ำมันเลยก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ต้องชาร์จไฟนะครับรถมันเป็น plug-in hybrid อันนี้ก็ต้องเตือนอีกอย่างหนึ่งว่าถ้ารถมันเป็นสไตล์นี้นะครับ เป็น plug-in hybrid เนี่ยคุณต้องหมั่นชาร์จไฟนะถ้าคุณไม่ชาร์จไฟระบบมันอาจจะมีปัญหาได้นะครับ รถสไตล์นี้ต้องใช้งานแบบนี้นะครับ ก็รู้ไว้นิดนึงเพราะว่าหลายๆคนซื้อรถ Plug-in Hybrid ไปโดยเฉพาะรถยุโรปนะ ซื้อไปแล้วก็ไม่ได้ชาร์จไฟเลยนะก็เติมน้ำมันใช้งานกันอย่างเดียว แล้วสุดท้ายระบบก็มีปัญหานะครับ อันนี้เคยได้ยินข่าวมาเยอะแล้ว แล้วก็ได้ รับทราบข้อมูลจาก บริษัทด้วยก็เลยเอามาสื่อสารตอกย้ำกันอีกทีนะครับว่าถ้าคุณใช้รถ Plug-in Hybrid คุณต้องหมั่นชาร์จนะครับ ขยันชาร์จหน่อย เพราะว่า มันเป็นการยืดอายุการใช้งานของรถยนต์คุณด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ช่วยให้คุณประหยัด ค่าพลังงานในการใช้งานในการขับขี่ด้วยนะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่อยากจะแชร์ให้ท่านผู้ชมรับรู้รับทราบกันนะสำหรับบทสรุปของ BMW สามสามศูนย์ อี M Sport LCI คันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่มีภาพลักษณ์ดีในการขับขี่นะครับ เพราะว่าเท่าที่เอามาลองขับ ผมว่า หนึ่ง เป็นเป้าสายตาคนประมาณหนึ่งเลยนะ แล้วก็ในการขับขี่เนี่ย ก็ คนบนท้องถนนค่อนข้างจะมีความเกรงใจนะครับ เมื่อเทียบกับรถโดยทั่วๆไปหลายคันเท่าที่ผมเอามาลองนะ คือการที่เขาจะปาดหน้าหรือการที่เขาจะให้ทางในการขับขี่เรา มีความเกรงใจมากกว่า จะไม่ค่อยมีการปาดซีซัวนะครับ แล้วก็จะมีการแบบ มีความให้น้ำใจมากกว่า อันนี้อาจจะเป็นมุม ช่วงสั้นๆ เท่าที่ผมได้ลองนะ แต่ว่าเท่าที่เอารถมาแล้วก็เทียบกับหลายๆคันที่เอามาเนี่ย ลักษณะการขับขี่บนท้องถนนเนี่ยเจอแบบนี้อยู่นะ อันนี้เอามาแชร์ให้มุมหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็อาจจะเป็นมุมที่บางคนหรือหลายๆคนอาจจะ ได้สัมผัสหรือว่าได้จับความรู้สึกหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ แต่เท่าที่ผมสัมผัสเนี่ย เจอประมาณนี้นะ มีความเกรงอกเกรงใจบนถนนกันมากขึ้นนิดนึงนะครับสำหรับการขับเจ้า BMW สามสามศูนย์ อี ในส่วนของสมรรถนะโดยรวมนะครับ ผมว่าภายในห้องโดยสารเนี่ยสามารถตอบโจทย์การใช้งานแบบครอบครัวได้ดีประมาณนึงนะสำหรับการเดินทางแบบ สี่ คนนะครับ พร้อมสัมภาระนี่ไปไหนได้สบายๆเลย แต่ว่าก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของความสูงของใต้ท้อง แล้วก็ใต้กันชนหน้านิดนึงนะครับ เพราะว่ารถมันก็มาในแนวทรงสปอร์ตอ๋อและอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของล้อและยางครับ เป็นล้อใหญ่ยางบางเนี่ยถ้าเราไปในถนน ที่มีหลุมบ่อเยอะต้องระวังนิดนึงนะครับ ระวังการตกหลุมนิดนึงนะ เพราะว่ายางบางเนี่ยก็มีโอกาสที่จะแตกหรือชำรุดเสียหายได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนที่ต้องระวัง ในส่วนของสมรรถนะนะครับ ก็แรงได้ประหยัดได้นะครับ อยู่ที่ลักษณะการขับขี่ของคุณ แต่ว่าในส่วนของขุมพลังเนี่ยมันออกได้ทั้งสองแบบนะครับ ช่วงล่างมีความกระด้างนะครับ มีความแข็งออกแนวสปอร์ตนะก็ใครที่ชอบความนิ่มนวลอาจจะต้องมองผ่านไป ส่วนถ้าใครชอบขับรถผมว่าแนวนี้ก็น่าจะโดนใจไม่น้อยนะครับ แล้วสุดท้ายนะการที่เป็นรถ ปลายอายุนะครับที่จะมีการเปลี่ยนโมเดลใหม่เนี่ยข้อดีของรถปลายอายุก็คือ หนึ่ง ออปชันเนี่ยเขาจะจัดมาเต็มนะครับออปชันในรุ่นนี้เขาก็จะจัดมาเต็มทุกอย่างแล้วเขามีอะไรเขาก็จะใส่มาให้แบบครบๆเลยแบบไม่มีกักแล้วนะแล้วก็ในส่วนของราคา แน่นอนว่าราคาก็จะมีโปรโมชั่นที่รุนแรงอยู่นะครับแต่ว่าในเรื่องของโปรโมชั่นเนี่ยก็ต้องลองไปคุยกับที่ปรึกษาทางการขายตามโชว์รูมต่างๆดูนะเพราะแต่ละที่ก็อาจจะมีโปรโมชั่นที่แตกต่างกันแต่ว่าในเรื่องของราคาหรือโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยผมว่าเขาจัดเต็มนะครับ แล้วก็ ออปชั่นให้เต็ม ราคาจัดเต็มมาให้นะอันนี้คุณก็จะได้ เอ่อเป็นส่วนดีไปนะแต่ถ้าใครจะมองในส่วนลบหรือส่วนด้อยอ่าแน่นอนว่า ปลายอายุ ของรถอ่ะมันก็จะมีการเปลี่ยน model change นะครับ ไม่นานนี้เพราะฉะนั้นรถคุณก็จะตกรุ่นนะการขับไปไหนมาไหนถ้าคุณเป็นคนที่ถือว่า ยึดติดกับหน้าตาทางสังคมนิดนึงอ่าคุณก็อาจจะไม่ชอบนะเพราะว่าเป็นรถตกรุ่นนะครับส่วนรถรุ่นใหม่ที่มาเนี่ยแน่นอนว่าเทคโนโลยีต่างๆเขาก็จะต้องมาดีกว่าแน่ๆนะครับแต่ว่าในส่วนของออปชั่นถ้าออกมาใหม่ๆก็ยังมีการกักอยู่ตามสไตล์นะครับก็ตามลักษณะของการทำตลาดรถก็จะประมาณนี้นะครับจุดดีจุดด้อยของรถปลายโมเดล ก็เจ้า BMW สามสามศูนย์ อี ก็ถือว่าเป็นรถปลายโมเดลเช่นกันนะแล้วก็มีความเด่นที่ในเรื่องของเอ่อรูปลักษณ์นะครับสมรรถนะโดยรวมนะครับแล้วก็ออปชั่นโปรโมชั่นอ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นส่วนจุดด้อยก็เป็นอย่างที่บอกนะครับก็ลองชั่งใจดูนะใครที่เป็นแฟน BMW นะครับใครที่กำลังหารถแบบสปอร์ตซีดานมาใช้สักคันนะครับเจ้ารถคันนี้ก็สามารถตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้ค่อนข้างจะดีอยู่นะถ้าคุณชอบแนวรถแบบนี้นะครับและนี่ก็เป็นรถยนต์อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Drive Motoring ที่มาทำการทดลองขับแล้วก็รีวิวให้ท่านผู้ชมรับชมรับรู้รับทราบกันนะครับ